Pas d'alcool.
จัดมาแล้วค่ะ
Qu'est-ce que c'est?
สวัสดีค่ะเพื่อนๆอยู่กับหญิงในช่องฟามฝรั่งเศสค่ะ วันนี้ทักทายด้วยบรรยากาศแบบว่าเย็นๆนะคะ ก็ใกล้จะมืดแล้วตอนนี้ทุกคน วันนี้คลิปนี้นะคะหญิงจะพาเพื่อนๆดูบรรยากาศงานปาร์ตี้ได้รับเชิญอีกแล้วทุกคน วันนี้ได้รับเชิญไปที่บ้านมีแกนนะคะเราก็จะไปกิน เลี้ยงพูดคุยสังสรรค์กันคือแบบถ้าเรามีเวลาว่างตรงกันเนี่ยเราก็จะนัดเจอกันแล้วก็พูดคุยกันโดยที่ไม่ใช่เรื่องงานหรือเรื่องซีเรียสเป็นเรื่องไร้สาระอะไรเงี้ยเพราะบางครั้งแบบเราทำงานด้วยกันหรือว่าเราเจอกันในที่ทำงานเนี่ยเราก็จะเจอคุยกันแต่เรื่องงานมากกว่า การที่เราได้พบปะกันนอกรอบนะคะ ก็ทำให้เราได้แบบเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งสดใสซาบซ่าซุซ่ากันไปนะคะ บรรยากาศจะวุ่นวายแค่ไหนจะมีอะไรทานบ้าง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันนะคะไป วันนี้หญิงจะรับหน้าที่เป็นพลขับนะคะ วันนี้ทุกคนจะไปรถหญิงเราก็จะมีกัน 4-5 คน ตอนนี้กำลังมารอเพื่อนเลิกงานนะคะ แล้วเราก็จะไปพร้อมกันเลยประหยัดน้ำมันไปด้วยกันทางเดียวกันประหยัดน้ำมันค่ะ ตอนนี้2 ทุ่มนะคะ ก็มืดสนิทพอดีแล้ว10 องศานะคะ อากาศวันนี้ 10 องศาถือว่าก็เย็นแหละอากาศเริ่มเย็นแต่ว่าตอนนี้สามีหญิงไม่สบายแล้วป่วยแล้วหญิงก็เลยไม่สามารถป่วยได้ หญิงก็จะถือคติที่ว่าร้อนดีกว่าป่วยนะคะ ตอนนี้ก็จะคุมมาเต็มเลยเป็นหมีน้ำตาลเลยค่ะวันนี้ไป ส่วน เรามาถึงบ้านเมแกนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะมีอะไรกินกันนะคะ วันนี้ก็มีน้องตาเขาเอาขนมมาด้วย แล้วก็เอา apéritif มาด้วยเดี๋ยวมาดูกัน มาไงตัวที่ซองเซ็กไงแต่ได้กินไม่ได้ใช่ไหมถูกปะ
อันนี้
ฮะ
les légumes les légumes les légumes les légumes.
ส่วน
C'est un garçon.
Aussi, il est énorme.
C'est une fille.
C'est une fille. Ah, t'es trop belle.
Ma soussou.
Après, tu es trop célèbre là, madame.
J'ai pensé à vous aussi, moi aussi j'ai pris des.
Sans alcool.
คือด้วยความว่าเราเป็นคนขับรถไง เราก็จะแบบว่าดื่มไม่ได้ไง ทุกคนเขาก็ต้องเอาเครื่องดื่มแบบไม่มีแอลกอฮอล์มาให้เราไง ใช่ไหม เออ แล้วทุกคนก็จะหัวเราะเราไงเพราะปกติเราก็จะดื่มไง ก็อยากจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าจริง ๆ ก็คือโดยวัฒนธรรมของคนฝรั่งเศสเวลาที่เราถูกเชิญไปบ้านนะคะเขาก็จะแบบ เราก็สามารถถือไวน์ถือดอกไม้หรือว่าถือของเล่นไปฝากลูกเขาได้อะไรได้ แต่ว่าเขาจะไม่ได้ทำอาหารแล้วไปกินแล้วเอาไปกินที่บ้านของคนที่เชิญเราไปนะคะ ก็ถือว่าเหมือนเป็นการเสียมารยาทเพราะว่าเขาเชิญเราไปเราหาว่าบ้านเขาไม่มีอะไรกินหรือเปล่าอย่างนี้ เพราะว่าหญิงเองอ่ะเคยโดน คอมเมนต์มาจากสามี2-3รอบคือด้วยความที่ว่าเราเป็นไทยไงเวลาเราไปกินบ้านเขาเราก็แบบอยากถืออะไรติดไม้ติดมือไปใช่ไหมคะแต่ว่ามันไม่ใช่วัฒนธรรมบ้านเขาต่างกันแต่ว่าวันนี้ค่ะเราทำอาหารมาทานด้วยกันได้เพราะว่าเราสนิทสนิทกันด้วยความสนิทสนิทกันเราก็จะทำอะไรก็ได้นะคะเราก็บอกว่าเดี๋ยวเรามีอะไรเอามาจอยกันทั้งเครื่องดื่มทั้งขนมทั้งอาหารมังสวิรัติอาหารไทยหรือว่าเป็นใครชอบอะไรเอามาได้อันนี้คือเราตกลงกันด้วยความสนิทกันก็จะไม่มีปัญหาอะไรค่ะ
Pas d'alcool, pas d'alcool.
<laughs>
Oh non, vas-y, vas-y.
On est combien?
2, 4, 5, 6, Anaïs 7, Jade 8.
5?
8. 8. Ouais.
J'emmène ça là-bas.
สะอาดมาก
Ta chienne.
Ouais.
Qu'est-ce que c'est?
Des dés de fromage.
Des dés de fromage.
Ça, c'est halal.
Ah, ça c'est canard.
C'est halal. กินได้ เป็น อิสลามนะคะทานได้
C'est ça, j'aime bien la.
Non mais Fenda, je crois qu'elle te kiffe. Hein.
La pâte, la pâte, la pâte, la pâte. Oui, la pâte. La pâte.
Ah, t'aimes bien.
Voilà, donne la papate. Voilà, oui, la papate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 . Oui, la papate.
Elle
Ah oui, ah oui, la papate.
ก็ช่วยกันทำช่วยกันจัดไก่ย่างปอเปี๊ยะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเหมือนคล้ายๆฟัวกราแต่ว่ามันจะไม่ได้แบบเข้มข้นขนาดนั้นมันจะเป็นแบบว่าอ่อนๆกว่าอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เขาเรียกว่าตัดแบบเซอร์ๆกินกันอย่างนี้จริงๆนะคน
Ah mais elle, je la verrais bien dans les...
Ça c'est fromage.
Ça c'est son bacon.
Pepperoni et poivron et fromage. Et ça c'est bolognaise.
C'est trop le nom, on a trop là.
Regarde ça. Il y a encore deux personnes qui arrivent.
Ah.
Mais déjà, il y a.
Mais ça c'est il faut mettre au four.
Voilà, déjà il y a
Il faut mettre au four ça.
Oui, déjà il y a pas. Ah bah oui, je
อันนี้เป็นแบบน้ำแข็งนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปใส่ในอบ
Là, il y a Anaïs et qui vient là.
ก็มีหลากหลายสไตล์
Et Jade.
Ouais.
เดี๋ยวจะมีเพื่อนอีก2คนตามมาเพราะฉะนั้นก็มันก็จะแน่นๆนิดนึง จัดมาแล้วค่ะจัดสวัสดีค่ะ
Je veux dire quoi?
สวัสดีค่ะ
Je veux dire ça? Comment on dit? Vas-y, vas-y, vas-y. C'est quoi?
ก็เช็ด
Ouais, la courgette.
Chou-fleur, carotte.
La sauce c'est bon?
Nature.
Nature.
อันนี้อร่อยมาก
De 90.
อันนี้อร่อย
Ah
Moi, j'avais mon compteur c'est à zéro, donc je savais pas combien je voulais.
ชีสอร่อยมาก
Ouais, mais il était tout le temps à zéro. Ouais, il marchait très bien.
Il était tout le temps à zéro.
Et d'un coup, zéro.
Non, un petit peu d'eau, je veux bien.
Alors.
C'est genre, moi, hein.
C'est tout. Tu m'as dit quoi? Tu dis tu viens boire avec moi, tu dis ok. Tu dis ok, ok, c'est ok. Hein.
Une bouteille ça c'est pour qui alors? Vous deux?
Le beau
Ah non, moi je m'a choisi bouteille de Corona. Je Corona Extra.
T'en as pas bu beaucoup, hein.
Canine, là.
Arrête ça. Hey. Oh.
น้องหมา เกิดศึกกับน้องหมา Fais la place pour moi un peu.
Elle a demandé la place pour ça.
T'es trop belle. T'es belle. Avec la musique romantique là. ก็เป็นบรรยากาศของวันนี้นะคะ ที่เรามาทานข้าวบ้านเพื่อนสังสรรค์เฮฮาแล้วก็blah blah blah กันเยอะมากเลยสนุกมากเลยทุกคน คลิปนี้กดติดตาม กดไลค์กด Subscribe มีอะไรกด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 ไปให้หมดเลย เราจะได้เจอกันบ่อยๆวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
Ça.